โอเคขี่ดีกว่า โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยเจ็บ ขี่จักรยานดีกว่า ขี่ยากจังนี่เป็นอะไรเนี่ยฮะจอดดีกว่า ขี่ไม่ได้ เอ๊ะจำได้ว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ยายเลยโทรหันให้แม่ขี่แล้วตอนเด็กนี่นะ เอ๊ะถ้าขี่ก็ไม่น่าจะยากนี่งั้นก็บอกให้ยายหันให้ดีกว่า ยายครับช่วยสอนมอเตอร์ไซค์ผมหน่อยครับ
อ้าวเป็นอะไร นึกยังไงอยากขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาล่ะลูก วันนี้ยายไม่ว่างนี่ยายจะไปเข้าครัวเลยจะทำกับข้าวลูกค่อยวันอื่นนะ ยายไม่ว่างวันนี้ยายต้องทำกับข้าวก่อนถึงเวลาเข้าครัวแล้ว ค่อยวันหลังนะ
เบื่อจริงๆเลยอ๋อรู้แล้วไปแอบขี่ดีกว่า โอเคขี่ดีกว่า เอ๊ะเขาสตาร์ทมันยังไงเนี่ย อืม ยังไงปิดกุญแจ เอาสตาร์ท เฮ้ยทำไมสตาร์ทยากอย่างนี้เนี่ยแข็งก็แข็ง สตาร์ทยากเหลือเกินไม่สตาร์ทละลองถ่ายดูดีกว่า โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยเจ็บ
อ้าวเฟิร์สเป็นอะไรอะลูกล้มรถแล้ว โอ้ยยายบอกแล้วว่าอย่าหัดขี่คนเดียวเดี๋ยวยายว่างยายมาสอนเองค่อยๆลูกค่อยๆเจ็บตรงไหนมั่ง
เจ็บตรงขาครับ
โอ้ยรถทับไงลูกไหวไหม
ไหวครับ
นั่นแหละยายบอกแล้วคราวหลังกันอย่าทำแบบนี้ลูกนะยายว่างเดี๋ยวยายสอนให้ลูกค่อยๆ เป็นอันตรายเห็นไหมลูก จะทำอะไรต้องต้องบอกก่อนยายไม่ว่างยายค่อยมาสอนให้ อืม
ก็มาจำไว้นะครับ ถ้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลแบบใกล้ชิดนะครับ ไม่เช่นนั้นจะเกิดอันตรายกับเราได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย